พี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
มีอะไรใหม่ๆแนะนำมั้งไหม
โอ้โหใหม่ทั้งตู้
โอ้โหเว้ย เว้ยแค่วแค่วแค่ว
อืมตู้ก็ใหม่
เหรอ เอ้ยนี่อะไรองคตอะองคตเท่าไหร่พี่องคตองคต
องคตองคต องคตเปิดไว้สามพัน
สามพันเลยเหรอแพงอะไร
อืม แพงที่ผมเปิดนี่แหละ
อืมหลวงพ่ออะไรอ่ะพี่องคต
เอ๊ะ ยัดใส่พ่อปานได้ไหม
โอ้พอปานเลยดิ
เออยัดใส่พ่อปานวัดบางกระสอบนะไม่ใช่พ่อปานวัดบาง
อ๋อนี่แค่วนี่
อืม
แค่ว โมโมเมนต์งอแค่ว
เฮ้ย ก็ ก็ยังไม่ได้บอกเลยว่าเป็นงา
อ๋อ เอา
ไอ้เขี้ยวเสือ
พิจารณาแป๊บ เอางี้สั้นๆเลยพี่
อืม
สองสองพันได้ไหม
สองพัน สองพันสั้นอยู่นะ
เอาคำเดียวสั้นๆไง
อืมคือมือจะสั่นดิสองพันห้าได้ไหม
โอ้
<laughs>
ย่ออีกหน่อยนึงเอา
เออ
สองพันสองห้าสิบ
เอาขาย
โดนแล้วกู
โดน
เอาใส่ถุง
ได้ครับ
เดี๋ยวโอนให้